โอเค export แล้วครับ อันนี้ หนึ่งคน หนึ่งส่ง result เป็นศูนย์ เขียน test เลยต่อดี เท่ากับ i
ผมขอดูโค้ด หน่อยครับ
นี่ครับ
Convert to integer
ผมรอจอ
ตัว receiver นี่คือ array ใช่ไหมครับ
Receiver to array
receiver คือ array k คือ
receiver
อืม
ใช่ครับ
คือ <laughs> ตัวเลขอะไรนะ ที่ เราจะ ตัวจำนวนตัวที่เราจะวน เล่นใช่ปะ
ใช่ครับK คือจำนวนที่ pass บอล
อืม ถ้างั้นเรา test ต่อไปเราน่าจะลองเพิ่มจาก หนึ่ง player เป็นสอง player ไหม
เป็นสองคนเนาะ
อืม
เออ
ผมยังงงๆอยู่นิดนึง น่าจะต้องลองเขียน เป็นสองคน แต่ถ้าเป็นสองคน
กี่ ของคนหนึ่งพาส
อ๋อโอเคได้
หรือเปล่านะ อ๋อ กำลังสงสัยอยู่ว่า อันนี้คือจำนวนคนเนาะ สองคนก็จะเป็น
มัน คือ สมาชิกก็เป็น ศูนย์หนึ่งก็ได้
เป็นอ่ะ
ศูนย์สองก็ได้โอเค
<coughs> อืม ชี้ต้องลองวาดตารางไว้เนี่ย
อืม
เอ้ยต้องเป็นศูนย์หนึ่งกับศูนย์ศูนย์ศูนย์กับหนึ่ง
เออ
อ่าฮะ
มันควรจะได้หนึ่งใช่ไหม
ใช่ผมจะได้แค่หนึ่ง ว่าหนึ่งพาร์ทไปหาศูนย์ก็ได้เท่าหนึ่งกับหนึ่ง
สงสัยอันเนี้ย มันพาสให้ตัวเองได้ด้วยเหรอ
ศูนย์น่ะเหรอ
ใช่ศูนย์พาสศูนย์อะ
จำได้ว่ามันเขียนว่า receiver มันสามารถพาร์ทให้ตัวเองได้ปะ จำได้มีปะวะ
เนี่ย
เออใช่
player can pass to themselves
พาร์ทให้ตัวเอง
เหรอ
ถ้างั้นถ้างั้นถ้าเป็นแบบเนี้ยไอ example หนึ่งเนี่ยทำไมมันไม่พาสสามพาสให้สามพาสให้สามพาสให้สามอย่างเดียวเลย
ฮะ
เอ้ยไม่ได้นี่หว่า
สาม
อ๋ออันนี้คือ
มันเป็นผลรวมเหรอ
receiver ใช่ไหม
ใช่ใช่
สองพาร์ทให้สองอ่ะสองพาร์ทให้สองเรื่อยๆไม่ได้เหรอ
มันให้วนไปปะ หรือว่าเอ๊ะ จำได้ว่าที่อ่านเมื่อวานมันวนซ้ายอะมันผ่านไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดมีตัวเองก็ต้องพาร์ทให้ตัวเองเหรอวะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เนี่ยอย่างอันเนี้ย ถ้าวนไปเรื่อยๆนะ
อือหือ
สองพาร์ทให้ สองพาร์ทให้ ศูนย์ดิแต่ว่าทำไมมันเป็นหนึ่ง
อ๋อมันวนซ้ายไง ตอนแรกเข้าใจว่าอย่างนั้น
อันนี้คือคนเริ่มเหรอ แล้วก็วนจากซ้ายไปขวาเอ้ยวนจาก
วนขวาไปซ้าย
ขวาไปซ้าย
ผมก็เลยงงๆปกติมันจะวนขวาเปล่าวะอันนี้วนซ้ายหรือผมอ่านโจทย์แล้วงงเองก็ไม่รู้
เหมือนดูอันนี้ เริ่มที่สี่ ทำไมมันถึงเริ่มที่สี่
เมื่อวานดูกันว่าสี่มันคือ สี่มันคือเลขที่เขาตั้งขึ้นมาปะ IDX เท่ากับสี่มันคือความยาวของ
คือเลนส์
เออมันคือเลนส์
ที่
และเลนส์นั้นก็จะส่งให้ ตัวสุดท้ายของ
อ่า
ไม่ใช่
ใช่เป็นตัวเลขที่กำหนดขึ้นมาตอนแรกว่าเราจะให้ x มีค่าเท่ากับเท่านี้นะเพื่อให้เริ่มเล่นว่า
อือฮึ
เออ แสดงว่ามันมีค่าเท่าไหร่ก็ได้เลย
แต่ มันมีบอกว่าวนซ้ายวนขวาในโจทย์ปะ
มันบอกว่าเริ่มจาก
O ที่ n ลบหนึ่งก็คือ
chosen player
ศูนย์หรือ n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่งนี่คือตัวสุดท้ายของ array ป่ะ ก็ไม่เกี่ยวแค่อยู่ใน length
You must choose one of the n player
อ่า
อืม
คุณต้องเลือกคนหนึ่งอ่ะในจำนวน n player เพื่อเป็นคนที่จะเริ่ม แล้วก็
อ่า
ball will
บอล พาร์ทเคไทม์ อืม
บอลเนี่ยจะถูกส่ง k รอบ start from
The chosen
the chosen player ก็คือคนเริ่มเป็น
อือฮึ
n สมมติว่ามี หนึ่งคนใช่ไหม เราจะเลือกให้เริ่มเป็นใครก็ได้ แต่ว่าถ้าอันเนี้ยถ้ามันบอกว่า maximum อะคนที่เริ่มก็ควรจะเป็น n
ข้างล่าง For the chosen start having id x อ๋อ มันดูที่ว่าใครเป็นคนเริ่มปะ เริ่มให้ id x มันก็จะ
อืม
define ฟังก์ชันนี้มาให้ทำงาน
We define function fx that return the sum of x ลองเขียนสูตรดูนะไม่เข้าใจ
Receiver ของ x
x บวกกับอันนี้คือ x x บวกกับ receiver x
receiver ผู้รับของ array x ใน array อ๋อมันเป็นตำแหน่งใน array ปะ ไม่ใช่ ถ้าเกิดอย่างนี้มันจะได้อะไรออกมาวะ
Receiver ที่ x คือจะได้ตัว จำนวนมาตัวหนึ่งนะ ที่ตำแหน่ง x ก็
ถ้าอย่างนั้นถ้าเราบอกว่า receiver จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม receiver เนี่ย เท่ากับปึ๊บปึ๊บ 0 1 2 3
โอ้ ทำไมฟังก์ชันมัน x บวก receiver x บวก receiver ของ receiver x
ถ้า receiver ตำแหน่งที่ i receiver ตำแหน่งที่ศูนย์ก็คือศูนย์ตำแหน่งที่หนึ่งก็คือ
อ๋อตอนนี้เราได้ อันนี้เราได้ x แล้วเหรอ
ถ้าสมมุติว่า x มันคืออะไรนะ x คือคนเริ่มปะ
ใช่ x คือคนเริ่มมันบอกว่า ID มันเป็น ID ก็คือเลขข้างใน array ป่ะมัน
ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันจะได้สูตรประมาณนี้สมมติว่ากรอบสูตรนี้มาก่อนนะ ชึบ แล้วทีนี้ถ้าเราให้ x เนี่ยเท่ากับ คนเริ่มเนาะคนเริ่มคือสมมุติว่าเป็นหนึ่งกันแล้วกัน เราจะได้แบบนี้
อือฮึ
โดยมี receiver เป็นแค่ สี่คนนะ เราจะได้เป็น หนึ่ง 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 หนึ่ง
อือฮึ
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ receiver ที่มี อ๋อ อย่างนี้ ชึบ ที่มี receiver อยู่ข้างในทีนี้ ชึบ
เป็น
อย่างนี้ <laughs> อย่างเดือด
เขียมันโคตร
โอเคแล้วทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้ receiver หนึ่งเนี่ยมันคืออะไร ถ้าถอด จากตรงนี้ออกมา ปึ๊บ receiver หนึ่งคืออันนี้ศูนย์หนึ่งอันนี้จะได้หนึ่ง
ก็คือหนึ่งไปเรื่อยๆป่ะ
แล้วทีเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นหนึ่งอย่างนี้
หนึ่งบวกหนึ่ง
ปึ๊บ ปึ๊บ พอรอบต่อไป อันนี้ก็จะเป็น
เป็นหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าข้างในเป็น
หนึ่ง หนึ่ง
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง
อือฮึ
จนสุดท้าย มันจะได้ หนึ่งออกมา
อือฮึ
มันต้องการจะหาว่าเวลาเอามาแทนสูตรนี้แล้วเนี่ยโดยใส่ x เข้าไปเนี่ย x เป็นอะไรเนี่ย x เนี่ยคือเลือกคนที่สตาร์ท เราต้องหาคนที่สตาร์ทตรงเนี้ยแล้วมาแทนสูตรแล้วอ่ะแล้วมันได้ค่าเยอะที่สุด อย่างเช่นอันนี้คือเราใส่เป็นหนึ่งไปนะอันนี้คือเคสแรกถ้าเป็นเคสที่สองก็ สมมุติว่าเราจะลองใส่ สอง อันนี้ก็กลายเป็นสอง แล้วทีนี้เนี่ยไอ้ receiver สองมันคืออะไร receiver 2 0 1 2ไม่ใช่สอง
สอง
โอเค
<laughs>
<laughs>
มันจะเป็นสองบวกสองบวกสองไปเรื่อยๆมันจะได้เป็น
นี่ อ่าฮะ
สิ่งสุดท้ายที่มันได้ออกมามันจะได้เป็น
สองบวกกันห้าครั้งก็เป็น10
ชึบแบบนี้แต่ว่าเลขหนึ่งเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็น เลขสอง ชึบ
อือฮึ
แบบนี้ ถ้าแทนเป็นสาม ก็จะได้เป็นสามบวกกันห้าครั้ง เราต้องหาว่าเมื่อมันเอามาแทนกันแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้มากที่สุดคือเลขอะไร
อือฮึ
ชึบอันนี้สมมุติว่าเป็นสามเนอะชึบ สาม แล้วก็มีอีกอันหนึ่งศูนย์ แล้วก็มี หนึ่ง ชึบ อันนี้ได้ศูนย์
อืม
อันนี้ได้ห้า อันนี้ได้10อันนี้ได้15ชึบ คำตอบอันเนี้ยคือ15ตรงนี้
เพราะว่าแม็กสุดใช่ป่ะ
ใช่เพราะว่าแม็กซ์สุด คำตอบคือ15
อืม
เราลองมาตีแบบนี้แยกดูไหมว่ามันเป็นยังไงชึบ แบบนี้นะ มันจะได้ส่งกันสี่รอบนะหนึ่งสองสาม สี่ มันสามารถก๊อปอันนี้มาได้ ชึบ สมมุติให้เริ่มที่ ศูนย์ก่อนแล้วกันนะ ตึ๊ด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  ศูนย์ แล้วก็ มันจะได้ receiver ศูนย์คือสองตรงนี้จะได้เป็นสอง
อ่าฮะ
ตรงนี้ได้เป็นสอง
นี่ก็เป็นสอง
สอง สอง ไปอีกบรรทัดหนึ่ง
อือฮึ
receiver สอง
ก็เป็นหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองได้เป็นหนึ่ง แล้วก็ receiver หนึ่งศูนย์หนึ่งได้เป็นศูนย์
เป็นศูนย์
ชึบ ชึบ โอเค receiver ศูนย์ได้เป็นสอง ก็จะเป็นบวกสองแบบนี้ ถ้าเป็นศูนย์เนี่ยจะได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์สองหนึ่งบวกสองก็เท่ากับ
อ่ะ
อ่า พอ get วิธีทำกันยังนะ
อืม
มันน่าจะเป็นประมาณนี้ ก็คือแบบแทนค่าไปเรื่อยๆเดี๋ยวอันนี้จะลองแทนเป็นเลขอะไรดู
อ๋อ
เป็นอีกเลขหนึ่งแล้วกัน
แล้วถ้าเราแทนสองแทนสองตามเขามันจะได้หกใช่ไหมนะ
เป็น ถ้าเราแทนสองตามเขามันจะได้หกไหมนะ ได้ครับลองดู สองใช่ไหม ชึบ สอง receiver สองคืออะไร ศูนย์หนึ่งสองขึ้นหนึ่ง
หนึ่ง
จะได้เป็นหนึ่ง หนึ่ง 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 โอเค ต่อไป ชึบ
มันหนึ่งก็เป็นศูนย์
receiver หนึ่ง
ศูนย์ อือฮึ
receiver ศูนย์ได้เป็นสอง receiver สองได้เป็นหนึ่ง
อืมสองกับหนึ่ง
สองบวกสองบวกหนึ่งหนึ่งเท่ากับหก
เออก็ได้ เออ อื
โอเค
ม น่าสนใจ
อ๋อฟากแม่งเอ้ย <laughs> นี่แค่โจทย์ ไม่ได้ commit code เลยทำความเข้าใจโจทย์กันอยู่ โอเคครับ ไม่รู้จะ commit อะไรอันนี้คืออะไร
เอสที่ขึ้นมาปะแต่ยังไม่ได้ทำต่อปะ
เอาแค่นี้ไปก่อนนะ
ไม่งั้น ถ้ากลัวลืมก็เอิร์ธก็ก๊อปไอเดียที่เอิร์ธมาใส่นั้นไว้ก็ได้
โอเค
เผื่อพี่การมาดู
ชึบ ใส่ไว้ในนี้เนาะ
ใส่ลิ้นมี
readme เหรอ
นี่มี ได้ได้ได้
อ้าวไม่
ปึ๊บ อะไรวะนี่ เดี๋ยว เดี๋ยว push code ให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ แล้ว
ขอบคุณเอิร์ธมากครับ พอดีติดธุระพอดี
โอเคครับ ชึบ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  งั้นเราลบ test อันนี้ก่อนนะ
ได้ครับ
โอเคครับ ผมเพิ่มไปสองอย่าง เพิ่มไฮให้มันแล้วก็เพิ่ม root name ไปก่อนเปิดของอีกอันนี้ PLEASC เย่โอเค B โอเคครับ stop record แล้ว record